นี่นะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้าน และปอวางไว้ มีเหรอจะพลาด
เราทำยังไงครับ ทำไมเราต้องทำไม
เราต้อง
เราต้องทำไม
แอบ
เราต้องแกะเลยดีกว่าเออแกะเลยดีกว่าเราต้องบอกนะปอด้วยว่านะปอตอนนี้ขอ
ใช่ ขอ
วี สาม เป็นวิธี วี สาม จ้ะ นะโอเคแต่อันนี้ก็โอเคนะ
แกะเลยนะ
โอเคแกะเลย
โอเค
เช็คการไหม
ไม่ต้อง
ชกไหมชกไหม
ไม่ชก
โอเค
โชว์ตัวเลย
โอ้โห จริงจังมาก มาเร็ว เอาดีๆดีๆสวยงามหน่อย เพราะตอนนี้เราก็แอบมาแกะอยู่ที่
ห้องหนังสือ
ห้องหนังสือ เอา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 
<laughs>
แกะดีๆสิอ้วน อ้วนมันเก่งเนี่ย จะเช็คการ์ดไหม
ไม่
เห็นแล้วดิ
โชว์ตัวไม่ให้
ขอดูอ่ะ ไม่เอามาให้มีส่งมา
ไม่หนูไม่ให้ดูการ์ด
เฮ้ยมีอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวมีมีบอกขอดูกล่องข้างๆข้างๆโอ้พี่อยากได้แบบ
โอ้
สีชมพูอ่ะแต่มีอยากได้ วี สาม มากกว่าตอนนี้เอาเริ่มพร้อมไม่เช็คก็ไม่เช็ค
สองเฮ้ย
แอบดู <laughs> ไม่แอบไม่เห็นไม่เห็นไม่ทันเห็นไม่ทันเห็นจริงๆเอาเลยวะไม่เห็นจริงๆฮึบแล้วหนูก็ฮึบมา
มีมี
มีงอนก็มีงอน อ้าย <laughs> มีจะ entertain ไงมีจะบิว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 
ว้า
อะไรอ่ะว้าวอะไร ตึ้งดึงน้องแพนด้า นั่นเองน่ารักมีอยากได้สีชมพูอ่ะ แห่แห่ ทำตาเหลือกดีกว่าแห่แห่เดี๋ยวทำตาเหลือกให้หน่อย ไหนครับ อ๋อ ไม่น่ารักโอเค ทำตาเหลือกให้หน่อยทำแบบ <laughs> ไม่เอาอันนี้มันดูไป
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ตาตาแบบปยอ อันนี้ดูนี้ดีกว่า อันนั้นข้างบนมันเป็นอะไรแผ่นดีวีดีหนังนะไม่ใช่หนังสือนะส่วนบนอะ
ได้แล้วอย่างนี้
อะไรครับลูก ว้าย
ตามผ้า
ไม่ตาเหลือกก็ต้องตาแบบมองบนอะตามองบน ทำตามองบนเหรอ แฮะ โอเค ไป ไปดีกว่า ได้ตัวนี้นะคะเต้าแพนด้า ขอ วี สามนะปอ จูบ๊ายบาย